สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 ตั้งอยู่ที่ หมู่ 3 ตำบลโคกเดื่อ อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ 60220 มีเขตพื้นที่บริการ 5 อำเภอประกอบด้วย อำเภอตากฟ้า อำเภอตาคลี อำเภอท่าตะโก อำเภอหนองบัว และอำเภอไพศาลี ปัจจุบันมีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 197 โรงเรียน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 1,672 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 21,787 คน และบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 60 คน โดยการนำของท่านสุรพล เพ็งน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 และมีรองผู้อำนวยการ 3 ท่าน ได้แก่ นายสิริเดช ศรีสร้อย นายพัฒนรินทร์ จันทรัตน์ และนายสมพร พุทธกลาง การติดตามการใช้พื้นที่เป็นฐาน และใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เชิงประจักษ์ที่เขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 อยู่ในพื้นที่สถานการณ์พื้นที่เฝ้าระวังสูง โรงเรียนจัดการเรียนการสอนเป็นแบบ 4 ออน ออนไลน์ on air on hand และ on demand ตามบริบทของโรงเรียน โดยส่วนใหญ่จะเน้น on hand เป็นหลัก เอกสารแนวทางการเตรียมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 สามารถปฏิบัติได้จริงครบถ้วน ตามแนวปฏิบัติการเตรียมการก่อนเปิดภาคเรียน ระหว่างเปิดภาคเรียน และแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 แผนเผชิญเหตุ และบทบาทที่เกี่ยวข้อง จำนวนสถานศึกษาที่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติออนไซต์จำนวน 181 โรง จำนวนสถานศึกษาที่ไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติออนไซต์จำนวน 15 โรง สถานศึกษาในสังกัดที่ยังไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติออนไซต์มีสาเหตุเนื่องมาจาก 1. มีการแพร่ระบาดในชุมชนโดยรอบโรงเรียน 2. ยังไม่ได้รับการรับรองจากที่ศบคจังหวัด 3. บุคลากรในโรงเรียนยังได้รับการฉีดวัคซีนไม่ครบ การจัดหาชุดตรวจหาเชื้อโควิด-19 แบบ ATK หรือ Antigen Test Kit ในการคัดกรองเพียงพอต่อความต้องการ ได้รับการจัดสรรจากทางจังหวัด 10% โดยทางสาธารณสุขเป็นผู้ดำเนินการตรวจหาเชื้อ ข้อเสนอแนะในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 สพฐ ควรกำหนดแนวทางในการจัดการเรียนการสอนที่ชัดเจน เช่น หลักสูตร 4 ออน ออนไลน์ on air on hand และ on demand แนวทางการจัดการเรียนการสอน แนวทางการวัดและประเมินผล และสนับสนุนสื่อที่ใช้ประกอบการเรียนการสอน